ฉลากกาชาดนะครับเพื่อเป็นกองทุนซอยเหลือผู้ ประสบภัยต่างๆในจังหวัดนครพนมครับเดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศครับผมปะ เชิญครับ ใส่ล่ะผู้นำทีม อ้าวเชิญครับ ให้ผมนำทางบ่ให้ผมบอกก่อนบ่
มันจะไกลกว่า
ทันเวลานะครับวันนี้แสดง ครับพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่งบรรยากาศครับผม ให้ผมบอกก่อนบ่ ช่วยกดครับ งานงิ้วนะครับเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเป็นงานงิ้วนะครับกับสิมีการล่ำถวาย ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวพาเที่ยวงานไหลเรือไฟ จริงๆเวทีก็เดินไปนิดเดียวก็จะเป็นแม่น้ำโขงนะครับวันไหลเรือไฟน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้านะการไหลเรือไฟ ก็จะเป็น เรือไฟจากอำเภอต่างๆมีการประกวดแข่งขันกันพร้อม ครับ มาช่วยกาชาดครับ
ขอเสียงปรบมือให้ท่านนายอำเภอด้วยครับ ร้านกาชาดของเรานั้นครับท่านใดที่อยากรายได้กับน้องบอยจะมาร่วมทำบุญนะครับก็เชิญนะครับมอบไมค์ให้น้องบอยเลยนะครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมครับบอยศิริชัยนำทีมพระเอกนางเอกจากคณะหมอลำใจเกินร้อยนะครับวันนี้เราได้มีโอกาสได้กลับมาแสดงนะครับงานประเพณีไหลเรือไฟซึ่งมาเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับแล้วก็การก่อนการแสดงบนเวทีใหญ่นะครับผมก็จะมาขอโอกาสมีส่วนร่วมนะครับกับเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมเป็นประจำแบบนี้นะครับถือว่าเป็นธรรมเนียมประเพณีนะครับก่อนที่จะมีการแสดงนะครับก็จะมาร่วมพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านนะครับผู้ใจบุญนะครับร่วมซื้อ สลากกาชาดนะครับเพื่อลุ้นโชคแล้วก็ที่สำคัญที่สุดทุกท่านจะได้มีส่วนร่วมนะครับในการหาทุนทรัพย์เพื่อเหล่ากาชาดจังหวัดนครพนมของพวกเราจะได้มีทุนไว้บำบัดทุกข์บำรุงสุขพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับได้ประสบภัยต่างๆในเขตจังหวัดนครพนมครับตอนนี้ศิลปินเรามาแล้วนะครับเข่าแถวเรียงไล่ไปเลยนะครับขอสวัสดีครับ
รองนายกเหล่ากาชาดค่ะ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับครับผม
ไม่ไม่เอาภรรยามาด้วย
มาแล้วครับเข้ามาวันที่ยี่สิบสอง
ไม่ไม่มาด้วยกัน
คนละวงครับท่านครับ
ถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับเอาโอเค
พี่บอยที่เวที
โอเคครับครับผมนี่ท่านผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านตอนนี้ก็ มาต้อนรับ ก็มา เอาแบบพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมได้ร่วมบุญร่วมกุศลกันครับ
ด้านด้านข้างวิ่งแต่แล้ว ทำเชียร์ซื้อห้าใบแล้วก็
มีมีโปรโมชั่นอะไรไหมครับ